ระดับคู่เอกคู่หนึ่งเหมือนกันนะครับย้อนยุคนะครับ เราจะเคยเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่งรัตน์ ไม่ว่าจะเป็นฉลามขาวเนี่ยเราจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นขวัญใจของพยาบาลเมืองจันทร์นะครับทางด้านฉลามขาวนะครับ เตะด้วยขวานะครับ ทางด้านรุ่งรัตน์นี่ถือว่ารุ่นพี่นะครับ เราจะเห็นในจอทีวีโอ้โหหลายๆปีมานี่ครับโอ้โหสุดมันทีเดียว วันนี้เขายังไม่เลิก ฉลามขาวนี่รุ่นน้องไม่ได้กลัว ชกที่ไหนนี่ถ้าแพ้นี่บอกว่ามันจริงๆนะครับทางด้านมุมน้ำเงินนี่ตามที่เคยติดตามนะครับ ดึงเท้าเข้าไปหาจะถีบด้วยซ้าย รุ่งรัตน์ก็รุ่นพี่ก็ดูรุ่นน้องว่าจะมาแบบไหน ถีบไว้ด้วยซ้ายเหมือนกัน ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับ ชาวแฟนมวย ที่มาชมมวยที่บ้านนาโนนนะครับท่านจะเห็นเจดีย์นะครับ มหาเจดีย์ของพระมหาสมบูรณ์นะครับท่านพระครู เหนียวแน่นไหมรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่เตะนะครับยังไม่เข้า นะครับ รุ่งรัตน์นั้นถือว่าเป็นระดับ พี่ที่มากทีเดียวนะครับถ้าจะดูตามประวัติ นะครับต้องขอบคุณทีมงานลุงภูทรหรือว่าแดงพื้ใหญ่นะครับท่านได้ ให้กำลังใจท่านได้ ให้การประชาสัมพันธ์ต่างๆให้งานนี้โอ้บ้านนาโนนนี่ค่อนข้างจะมีชื่อนะครับโดยเฉพาะช่างนุ่นท่านจัด ดีๆให้พี่น้องได้ชมนะครับเตะด้วยขวาขึ้นบนยังไม่เข้า นะครับพี่น้องเรายังแน่นขนาดทีเดียวนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันพรุ่งนี้ยังมีหมอลำนะครับยังมีหมอลำท่านอยากจะมาชมแล้วก็ได้ ทำบุญนะครับหลายๆแบบหลายๆอย่างนะครับที่ต้อนรับพี่น้องนะครับ ยกที่สองศอกแล้วก็เข่า ซ้าย เตะด้วยขวารุ่งรัตน์ยังไม่จุดยังไม่เจอยังแข็งอยู่รุ่นน้อง นะครับ ไม่หนีกันแล้วนะครับ เอาเลยตอนนี้ จ้องกันอยู่ ใครจะออกก่อนถีบด้วยซ้ายรุ่งรัตน์ นะครับ จ้องกันอยู่ไม่ได้กลัวรุ่นพี่เลยทีเดียว ยิงด้วยหมัดยังไม่โดนจะ เตะด้วยขวา ฉลามขาว นะครับถีบด้วยซ้ายรุ่งรัตน์ก็เคยติดตามนะครับ สืบเท้าเข้าไปหา เป็นมวย ที่กำลังดู จังหวะกันอยู่ตอนนี้นะครับถือว่าเดิมพันมากนะครับระดับนี้นะครับฉลามขาวไม่กลัวรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ต้องเตะไว้ก่อนถีบไว้ก่อนนะครับกันไว้ ว่าจะอยู่ไหมฉลามขาวหาจังหวะหลอกพี่ เอาเลยครับ โอ้สุดท้าย โยนเข่าซ้ายเบาๆเตะด้วยขวารุ่งรัตน์ โอ้ย กวาดล่างล้มลงไปนะครับรุ่งรัตน์ หรือว่าการสืบเท้าเข้าไปหาแล้วครับตอนนี้อยู่กลางเวทีไม่ต้องจะยากที่จะต้องแยกแล้วกรรมการนะครับ รู้จังหวะรู้เวลานะครับถีบด้วยซ้าย รุ่งรัตน์ ไม่กลัวกันและอะไรจะเกิดขึ้นท่านว่า ซ้ายไปดูตอบด้วยขวานะครับแต่ยังเข้าจุดโฟกัสยังไม่ได้ ตอนโลไม่โดนวืดไป ฉลามขาวถอยฉากออกไปทางด้านทิศเหนือกลางเวทีกรรมการทำงานสนุกนะครับ หาจังหวะตอนนี้นะครับ ถือว่า จะ เอากำไรให้ได้นะครับลงทุนแล้วต้องได้ว่าอย่างนั้นฉลามขาวไม่ยอมรุ่นน้องนะครับเตะด้วยซ้ายรุ่งรัตน์ยังไม่โดนจะเตะตอบด้วยซ้าย
แล้วก็22ก็ที่สร้างแป้นนะของ ทองสุขนนท์23หน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัย นะ26มวยฟรีแล้วก็29ประกบคู่มวยวันที่25ครับนะ วันที่5ประกบมวยที่บ้านสะพู นะไปทำการชกก็วันที่29เบิร์ดเดย์ของสทพยุงบุญใหญ่อ้าวแข้งขวาเริ่มออกแล้วยก4ครับรุ่งรัตน์ขยับแล้วซ้าย ต้องดูครับเริ่มออกมาแล้ว เอาซ้ายยัง ออกได้ออกขวาแล้วขยับแล้วรุ่งรัตน์รุ่นพี่จอมเอาขวาโอ้ แม่ ช้าแต่ชัวร์ว่าอย่างนั้นเอาจับในแล้ว เสียสายลูกไอ โอ้ ต่อยซ้ายต่อยขวาครับแต่ละของรุ่งรัตน์ ว่าพรุ่งนี้เจอกันเดอซันโอ้ยแข้งขวาฉลามขาว แข้งขวารุ่งรัตน์ขวาลูกไปโอ้ขวาโอ้
กลางเวทีกรรมการแยกออกมาเป็นยกสำคัญ ด้วยขวาฉลามขาวตอบด้วยขวายังไม่เข้า
นักมวยที่ต่อยเสร็จแล้วรับค่าตัวที่ด้านบนเลยนะครับของท่านประพันธ์พลอยงามเลยนะครับ
เตะด้วยซ้าย รุ่งรัตน์กวาด ไม่ลงนะครับด้วยขวา ฉลามขาวรอจังหวะกันเอาไว้จุกตอนนี้อีกไหมตอบกันมาทันควันทีเดียว หมด
ครับ ดูว่าตัวนี้ครับ จะเป็นค่าน้ำมูกค่าน้ำมันได้อ้าวแข้งขวามาขวามาอีกยังขวาไปขวาเยี่ยม มา โอ้ เมื่อกี้เอาแข้งขวาไปฉลามขาว มี เตะพับในครับฉลามขาวรุ่นน้อง โอ้หัวหน้าครับเกิดไฟสองไฟอีกครั้งหนึ่งกับโอปิดเก้าโอล็อกสองโอ้ยต่อยขวาครับอ้าว อ้าวอย่างนะอย่าทำมาเล่นนะฉลามขาวนะจะฉุยนะ โอ้โหหมัดมวยครับยังไม่หมดยกหมดเวลานี่เกิดขึ้นได้ทุกอย่างแหละ แม่ ยังไม่ลดละความพยายามครับ โอ้พรุ่งนี้เสียงวิหกใช่ไหมอาจารย์เทศ
ครับผม
เสียงวิหก นกพงศกรใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โอ้ไม่ อยู่ในช่วงยกที่5ยกสุดท้าย หลังจากที่จบการแข่งขันคู่นี้นะ ก็ได้เชิญคณะกรรมการวัดครับ ที่ท่านประธานครับโอ้นี่คือสปริที่สวยงาม้
โอ ฉลามขาวนะครับสวยงามมากๆช่างนุ่นบอกว่าคณะกรรมการวัดนะครับพบกันด้วย
แม่ รถขนเข่านี่ความแท้แน่นอนนะเด้อสิเด้อ ใจกันใจกันพี่น้องโอ้ยเอาไปที่
อย่าเพิ่ง กลับนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ
ทางด้านมุมน้ำเงินครับ บริจับมาพิษจะได้ คุณเรครับ
ครับ
ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ขอบคุณนำชิดโพสยาม